<laughs> ข้าเป็นอาจารย์ผู้มีวิชาเก่งกล้า ใครๆที่อยากให้ข้าเสกอะไรนะข้าก็เสกได้หมด <coughs> ไอ้หนูมานี่สิลูกมีอะไร
อยากเป็นนักกล้ามครับอาจารย์
อืมมันไม่ใช่เรื่องยาก วิชาของข้านะมันเก่งกล้านะมาเดี๋ยวข้าจะจัดการเองนั่งหันหลังมา อ่า ตะโมยดีลูก โอมอนันตปาจิเยอปาติเทเทนา
เฮ้ยไม่ใช่นั่นของอาจารย์หน่อย
โอ้โหโทษทีลูก หลวงพ่อเอ้ยอาจารย์เคลิ้มไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คาถาผิดเมื่อกี้คาถาผิดนี่แค่ขออาจารย์หน่อยนะเดี๋ยวเอาใหม่ โอมมันนมัน เฮ้ย ตายแล้วจะเสกเป็นนักกล้ามแต่มันเสกเป็นกระเทยควาย เรียกวิชากลับคืนมาก็ไม่ได้เพราะว่ายังฝึกไม่สำเร็จหมายแล้ววะปิด
เดี๋ยวอาจารย์กลับมาคุยหนูก่อน
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวฝึกมาใหม่
วาย